ส่วนใหญ่จะฟังเพลงดูหนังแล้วก็ทำอาหารกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่ กิน
อ๋อ
ใช่
ข้าวพูดคุย
Cái này là sinh
Để kỷ niệm với nhau thôi đúng không ạ? Kỷ niệm sinh nhật của bên kia.
แสดง ว่า วันเกิดจะเป็น moment ที่แบบเราได้ใช้เวลาด้วยกันใช่ไหมคะ
นั่นแหละ
อัน ไหน
À nè, tính gà với bạn, tính gà. Hỏi một câu mà không trả lời.
เริ่มเรียกว่าพักผ่อนด้วยกันมากกว่า
À, คืออยากจะถามเอิร์ทมิกว่าแบบเราเคยทำอะไรแล้วรู้สึกแบบ fly to the moon ไหมคะ หรือว่าสิ่งที่ถ้าเราได้ทำอ่ะเราจะ fly to the moon คืออะไร
ของผมชอบแบบอะไรที่ basic basic
อืม
การที่สมมติว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าถามว่าอะไรที่เป็นแบบต้อง fly to the moon ผมรู้สึกว่าการทำอาหารแล้วก็กินด้วยกันแค่นั้นก็คือ fly to the moon ได้ใช่
อ๋อ โอเคค่ะ
ใช่
Ớt nói với ớt đó thì nó chỉ là một cái thứ gì đó basic đơn giản thôi. Được ở cùng nhau nè, xong rồi nấu ăn với nhau và ăn cùng nhau, vậy thôi là bạn ấy fly to the moon rồi mọi người. À,
เป็นเหรอ
à.
แกทำไง
Cãi nhau nữa.
ทำเป็นเหรอ
แกทำไง
Nhưng mà ớt có nói biết là em đừng nấu nha.
Ủa tại sao các bạn? Tại sao vậy?
ถ้าใครปกติใครทำอาหารเก่งกว่ากันคะ
มิกครับมิกซูครับ
เขาไม่ได้ทำอาหาร
เขาไม่ใช่หนูให้แกทำให้แกกินก็คือแบบโอ้โห fly to the moon แล้ว
Đó, à, một cái nữa, một cái nữa.
คือ ใช่ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า happy มากก็คือการแกะของขวัญของคนอื่น
Ớt nói là ớt còn một cái chuyện nữa mà đối với ớt cái việc này nó luôn mang lại cho ớt rất nhiều niềm vui, đó là được gỡ quà của người khác.
ใช่เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะผมชอบแกะของขวัญมากแล้วทีเนี้ยเราเห็นแฟนคลับให้ของขวัญมาเยอะเราก็อยากจะแกะเองให้ได้ทุกกล่องอะไรเงี้ยบางทีผมอ่ะแกะเร็วมากที่บ้านผมบางทีมิกกับบางทีเขาช่วงนี้ฝึกงานอยู่เขาก็จะไม่ค่อยมีเวลาแกะกล่องผมก็เฮ้ยเดี๋ยวพี่เนี่ยช่วยน้องแกะของขวัญเลย
พี่ทำเองโอเคเดี๋ยวพี่จัดให้
เออ
นี่วันนี้เห็นเอิร์ธแบบ enjoy แล้วมีความสุขมากนะคะทำไม่ใช่ค่ะถ้าทำไมมิกวันนี้ดูเงียบๆดูแบบมองพี่เขาแล้วก็ยิ้มแล้วก็แบบ
Ờ. Enjoy มาก Ờ. Ngồi im im nhìn cười là đủ có hạnh phúc rồi đúng không các bạn?
แบบ ภาษาเวียดนามจะมีสำนวนประโยคหนึ่งคือเราจะมีความสุข ถ้ามองเขามีความสุขเราก็มีความสุขแล้ว เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างนี้
Ờ.
อันแน่
แน่
อันน่ะอันน่ะ
<laughs> ไม่แต่เอาจริงๆวันนี้แบบพี่เอิร์ธดูอารมณ์ดีมาก
อืม
ซึ่งอาจริงเรารู้สึกว่าพอเขาอารมณ์ดีอย่างเงี้ยเราก็เลยหันไปมองแล้วรู้สึกว่ามันอิ่มเอมตามเพราะว่าแบบ
อืม
เอาหมายถึงว่าเวลาเราเห็นคนแบบ happy แบบ อย่างเงี้ยเออก็เลยแบบ happy ตาม
ค่ะเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันน่ะแล้วเห็นคนนึงมีความสุขอ่ะเราก็มีความสุขตามนะคะแสดงว่าแบบความสัมพันธ์ของสองคนอ่ะมันดีไงก็ขอให้เอิร์ธมิกอ่ะจะรักกันแล้วก็ดูแลกันดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ อ๋ออันนี้เขาพูดมาแค่แปล
อันนี้ก็แปลตรงเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้แปลตรง